เป่าดีๆแต่มันมันติดไฟล่ะ เฮ้ยมันมันมันไม่ดับอ่ะ
ลีลาเราไม่จับเลยทั้งนั้นอ่ะ
โอเค มา
หนึ่งสองสาม
อ่าวันนี้วันนี้เน้นเรื่องของการเสิร์ฟรับเสิร์ฟครับอ่าทีมเราตอนนี้ที่จะที่เราเล่นมาสองแมตช์อะไรเงี้ยครับอ่าปัญหาเรามีเรื่องการเสิร์ฟเสิร์ฟเสียค่อนข้างเยอะครับในเกมเมื่อวานนั้นเราก็ต้องเน้นเรื่องการเสิร์ฟกับรับเสิร์ฟเพราะว่าถ้าเราทำเสิร์ฟกับรับเสิร์ฟได้ดีผมคิดว่า เราสามารถเล่นกับคู่แข่งได้ง่ายกว่าง่ายง่ายแน่นอนครับโอเค
ค่ะ เกมในรอบ semi-final เนี่ยมองไว้ยังไงคะมากเอ่อความเป็นไปได้น่าจะเป็นอินโดมากกว่าใช่ไหมคะ แล้วเราวางไว้ยังไงคะ
อ่า จริงๆจริงๆผมมองว่าเจอใครก็ได้ครับตอนนี้อ่าไม่ว่าทีมไหนผมคิดว่าตอนนี้สภาพทีมเรา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าอ่าความสมบูรณ์ของร่างกายเรื่องระบบทีมเรื่องแท็กติกเรื่องอะไรเงี้ยผมผมมองว่าทีมเราพร้อมมากครับเจอได้ทุกทีมครับไม่ว่าจะเจอทีมไหนครับ
โค้ชออฟแบบว่าพี่อูว่าเน้นในเรื่องของบล็อกเป็นพิเศษ
ครับ
ตรงนี้มองนักกีฬาในเรื่องของการบล็อกเนี่ยประสิทธิภาพของเรา
อ่าณณตอนนี้นะครับผมผมมองว่าความสำเร็จในการบล็อกของทีมเราอ่ะยังไม่ได้ตามที่ที่เราซ้อมมาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอ่าในเกมการแข่งขันอะไรเงี้ยอ่าผมจะทำงานร่วมกับทีมสถิติแล้วก็จะคอย analyze ข้อมูลแล้วก็จะคอยส่งต่อให้โค้ชออสเพื่อบอกนักกีฬาว่าอ่า rotation นี้ฝั่งตรงข้ามจะเล่นอะไรจะจ่ายอะไรเยอะอะไรเงี้ยครับจะออกอะไรต้องปิดบล็อกต้องบล็อกทางไหน defense ยังไงอะไรเงี้ยครับแต่ผมมองว่าทีมเราสามารถสามารถทำได้ดีมากกว่านี้นะครับ
ถ้าบอกว่าหนึ่งถึงสิบแล้วสองเกมที่ผ่านมาในเรื่องของการบล็อกเปอร์เซ็นต์พี่อูให้สักเท่าไหร่คะ
อ่าตอนนี้อยู่ประมาณห้าถึงหกยังยังยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเรื่องของการบล็อกที่จะเป็นแต้มเลยนะครับบล็อกคิวเลยแต่เรื่องการบล็อกเซฟบล็อกบล็อกเป็นลายบล็อกเป็นทางเงี้ยผมว่าผมว่าโอเคแล้วแต่ว่าอยากให้เพิ่มเติมเรื่องการบล็อกที่อ่าเป็นแต้มไปเลยอะไรเงี้ยครับ
ก็อย่างที่โค้ชได้บอกไปนะคะว่าเราก็คงเน้นเรื่องของระบบทีมเราที่จะไปสู้ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือว่าอินโดนีเซียที่เราจะเจอนะคะก็เน้นเรื่องของการบล็อกระบบทีมเราก็คือเสิร์ฟแล้วก็เรื่องของการบล็อกค่ะว่าเราจะเล่นกับเขายังไงแล้วก็เราจะทำแผนของเรายังไงแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าเราก็คงต้องเอ่อเน้นของการบล็อกก็คงต้องทำให้ดีค่ะ
อินโด ใช่ ใช่
เคยครับพี่อุ๊เมื่อกี้ดูเรื่องบล็อกเกอร์บอกว่าถ้าให้เต็มสิบเนี่ย ตอนนี้สองแมตช์ไปได้แค่ครึ่งทางได้แค่ห้าแต่ว่ามันมันมันยังไม่ลงตัวหรือมันยังไงคะ
ได้ครึ่งทาง อ่าถ้าพูดถึงเรื่องของการบล็อกนะคะเตยคิดว่ามันมันน่าจะเป็นแบบเหมือนเหมือนมัน timing เป็นคนละ timing ทั้งตัวริมแล้วก็ตัวกลางนึกออกไหมคะแล้วมันก็มันพอพอ timing มันไม่ได้แบบเท่ากันอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะมีแบบ balance มันอาจจะไม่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 ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ก็เหมือนด้วยเวลาที่เราค่อนข้างปรับกันค่อนข้างน้อยด้วยใช่ค่ะ
จังหวะ
แต่เชื่อว่าสองแมตช์ที่เหลืออุ๊ย
เอ้ยแน่นอนค่ะก็อาจจะอาจจะแน่นกว่านี้ที่บอกไปนะคะว่าณณตอนนี้มันจังหวะก็อาจจะยังแบบไม่ไม่ยังไม่เท่ากันเหรออืมจังหวะมัน
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ เท่ากันอือฮึใช่ใช่
มันก็เลยอาจจะมีได้บ้างแล้วก็ไม่ได้บ้างก็ต้องดูอีกมีเวลาอีกหนึ่งวันเนาะก็คง ก็ไม่แน่เราอาจจะกึบได้สองแมตช์สุดท้ายก็ได้
ใช่ กึบกึบเลยกึบกึบ
<laughs> ก็ไม่ประมาทอย่างที่บอกไปว่าเราไม่ประมาทค่ะ เพราะว่าเขาก็ทั้งสองทีมก็เป็นทีมที่บล็อกค่อนข้างดีเนาะระบบระบบบล็อกเขาก็ถือว่าดีเลยแล้วก็คงเอาระบบของเราไปสู้กับของเขาด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ระบบเขาดี ใช่ค่ะ
ค่ะ ฝากถึงแฟนๆเลยค่ะ เพราะว่านัดที่แล้วไม่ค่อยมีใครได้ชมทางหน้าจอ อยากให้มาเชียร์ที่สนามเลย อันนี้ชัวร์
อ๋อ
อ๋อจริงเหรอใช่ใช่หนูว่ามาเชียร์ที่สนามมัน
ชัวร์กว่า
ใช่ใช่
มันได้อรรถรสกว่าเนาะ <laughs> ก็
ใช่ค่ะเหมือนที่สนามก็น่าจะมี walk in เข้ามาอยู่ใช่
ใช่ ก็ยังเห็นมีที่นั่งยังว่างเยอะอยู่นะหนูว่ายังไง
ใช่ค่ะ
ถึงแม้ในเว็บมันอาจจะขึ้นว่าเต็มหรอจองเต็มใช่เราก็หนูว่ามาดูที่หน้างานอีกทีดีกว่าว่าอ่ะ
แต่อาจจะต้องเผื่อเวลามานิดนึงนะคะเหมือนแบบมาจับจองที่นั่งนิดนึงอะไรเงี้ย่เชื่อว่าทุกคนจะได้แบบอรรถรสในการดูวอลเลย์บอลแน่นอนค่ะ
ใช่ ใช ใช่
อยากให้มาเชียร์ที่สนามกันเยอะๆนะคะสนุกแน่นอน
ค่ะ